สวัสดีครับ สำหรับคนที่จะมาลงขายใน Lazada นะครับ ก่อนอื่นเลยผม อยากจะแนะนำในส่วนนี้ก่อนนะครับ กรณีที่ พ่อค้าแม่ค้า ก็คือยังไม่เคยขายได้สักชิ้น แต่กรณีที่ เริ่มมาลงของขายหรือมาวางขายนะผม ขอมาแนะนำวันนี้คือว่า ผมได้ขายของกับ Lazada แต่สิ่งที่ ผมรู้สึกไม่ดีเลยตรงที่ว่า ผมขายสินค้าหนึ่งชิ้นคือเป็นรองเท้าเซฟตี้ แต่ว่าผมได้เงินมาแล้วนะ คือผมได้มาเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ผมรู้สึกไม่ดีเลยก็คือว่า ใน Lazada นั้นน่ะ พ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายที่มาขายใหม่ๆที่ยังไม่รู้นะ ผมแนะนำให้ปิดการโอนอัตโนมัติ ในการโปรโมทสินค้า อันเนี้ยผมขายรองเท้านั่นแหละได้ราคาอยู่ที่ 470 บาท ก็คือเงินเข้ามาประมาณ 02:15 น.ตามนี้เลย ของวันที่ 5 ระหว่างนั้นน่ะ 02:15 น.ผมนอนแล้วผมหลับแล้ว แล้วทีเนี้ย มันมีการโอนอัตโนมัติเข้าไปสู่ยอดโปรโมทก็คือ ยอดเติมเงินเครื่องมือโปรโมทอ่ะทั้งที่ผมไม่ได้ยินยอมนะ เหมือนระบบเขาเซตมาแบบนี้หรือเปล่าผมไม่รู้แต่ว่า ผม มาเช็คแล้วว่าเอ้ย ผมคิดว่าผมก็ต้องได้เงินมาใช้แน่นอน แต่สรุปแล้ว ผมโดนโอนเข้ามาในเครื่องมือโปรโมท ตรงเนี้ย มากองตรงนี้เลย แล้วหลังจากนั้น ถ้าใคร เริ่มทำใหม่ๆผมแนะนำให้มาปิดนะ ปิดตรงไหนหรือก็คือว่ามันจะมีปุ่มให้ตั้งค่าอยู่การโอนคือตรงนี้เลยตัวเลือกที่1หรือตัวเลือกที่2พวกนี้ให้ปิดให้หมด เพราะไม่อย่างนั้นน่ะเงิน จากที่คุณได้มาเป็นหมื่นผมคิดว่าก็น่าจะหมดเป็นหมื่น มันจะโอนเข้าในการโปรโมทสินค้าอัตโนมัติ ตัวนี้ผมโดนตรงนี้แหละผมก็เลยงงเอ๊ะทำไม400กว่าบาทผมเงินมันหายไปไหนวะ ผมมาดูตรงนี้อ๋อ ตรงนี้คือการตั้งค่า นี่แหละมันจะเป็นแบบนี้การตั้งค่าแต่ต้องปิดไว้นะถ้าใครมาทำการค้าขายแรกๆต้องปิดไว้ ไม่งั้นเงินคุณจะไหลเข้ามาตรงนี้หมดเนี่ยผมยอดเงินล่าสุดนี้332 บาทแล้วจาก400กว่าบาท ผมจะเหลือแค่นี้แหละ ถามว่า หลังจากนั้นผมทำอะไรได้ไหมผมก็ทำอะไรไม่ได้ครับ โอเคในเมื่อทำอะไรไม่ได้แล้วแต่ผมก็จะลอง ผมก็จะลองใช้มันดู ผมก็เลยทำการ โอเค เติมเงินเข้ามาแล้ว มันโอนเข้ามาเรียบร้อย ผมทำการ โปรโมทเลย สินค้าอะไรก็ตาม ผมมีไม่เยอะหรอก ผมมีรองเท้าพวกพวงกุญแจพวกเนี้ย ผมจะทดลอง หลังจากนั้นดูว่ามันจะคุ้มไหม จำนวนเงินผมจะเหลือประมาณเนี้ย และค่าใช้จ่ายตามนี้ 4 คลิก ก็คนเข้ามาดูก็ไม่เท่าไหร่นะ ถามว่าได้ขายไหม มันก็ยังไม่ได้ขายนะ เงินผมจะมาดูว่าเงินในยอดเนี้ย มันจะได้ขายของได้สักกี่ชิ้น มันจะคุ้มหรือเปล่า ก็ นี่แหละเป็นอุทาหรณ์ผมอยากจะมาเตือน ไว้ก่อนสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่จะลงขายของออนไลน์ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะครับ ผมไปดูการตั้งค่าตรงนี้แล้วเหมือนเขาจะจงใจให้เปิดตรงนั้นเอาไว้ อันนี้มันโดนกับตัวผมเองนะ สำหรับคนอื่นผมไม่รู้ เนี่ย มันเป็นแบบนี้ แล้วสินค้าผมก็ไม่ได้มีอะไรมาก ผมไม่ได้คิดว่าที่จะโปรโมท ผมคิดว่าเฮ้ยผมจะต้องได้เอาเงินในส่วนนี้มาหมุน หน้าแรกเนี่ย ผู้ชมก็มีแค่เนี้ย คนติดตามร้านก็มีแค่คนเดียว ผลิตภัณฑ์ ผมมีแค่เนี้ย ผมไม่มีอะไรมาก ผมก็ลงเล่นๆไป กลับได้ขาย แต่ทดลอง ไหนๆก็เสียเงินไปแล้ว ก็ทดลองโปรโมท สรุปก็ยังเหมือนเดิมไม่ได้ขายไม่อะไรเลย ตัวเนี้ยผมก็อยากฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับคนที่จะมาลงขายใน Lazada อันนี้ผมลองแล้ว โอเคสำหรับ วันนี้ถ้าก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าเกิด มีอะไรดีๆ มีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวผมมาลงไว้ให้อีกนะครับ